อ่ะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วด้วยเราก็ได้ไปเจอน้องปันปันเต็มฟ้า เพราะว่าเขาเนี่ยก็กำลังจะมีการ featuring กับหนุ่มฮั่นเราก็ได้ฟังกับน้องปันปันเมื่ออาทิตย์ที่แล้วแล้วตอนนี้เราก็เลยเจอฮั่นเราก็เลยอยากจะถามฮั่นว่าเอ้ยเป็นยังไงเป็นมายังไงรู้สึกยังไงที่ได้ทำงานร่วมกับน้องปันปัน
ใช่แล้วนะครับอ่ะ จะจามนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกันต่อครับ
โอเค
เพลงกับปันปันตอนนี้นะฮะอยู่ในขั้นตอนของอัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะอยู่ในต่อไปเป็นการซ้อมเต้นแล้วซ้อมเต้นเสร็จปุ๊บก็จะถ่ายทำ MV ครับผมแล้วก็จะออกมาให้ทุกคนได้ฟังในไม่ช้านี้ครับผมคือต้องขอบก่อนอื่นนะฮะต้องขอบคุณทางฟอนเทสมากๆนะฮะที่ให้ผมมีโอกาสได้ร่วมงานกับทางฟอนเทสนะฮะแล้วก็งานนี้เขาให้ผมได้มีโอกาส ออกไอเดียความคิดเห็นต่างๆเยอะแยะมากมายด้วย
ทีนี้จะเต้นกระจายแค่ไหนฮะ
แน่นอนครับผม เป็นเพลง cover ครับผมแต่เป็นเพลงเร็วก็อย่ามีเป็นเพลงเร็วที่ให้ทุกคนได้สนุกด้วยกันได้แน่นอนครับผม
คาดว่าน่าจะได้ฟังกันเมื่อไหร่ยังไงฮะ
ผมคิดว่าไม่น่าเกิน 2 เดือนครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องถ่าย MV ก่อน แล้วก็อีกไม่นานคงจะปล่อยออกมาครับผม
โอเคครับคุณฮะ
นะอ่ะก็รอดูแล้วกันนะครับฮั่นกับปันปันออกมาจะเป็นไงนะครับคือปกติแล้วถ้าอย่างฮั่นเนี่ยเรารู้อยู่แล้วเขาการเต้นเขาเป้าภูเขาไฟระเบิดพุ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 อยู่แล้ว
อย่างนั้นเลยเหรอ
แต่ว่าปันปันเนี่ยเขาเคยออกกับฟอนเทสลักเกตเนี่ยเป็นเพลงช้า
สวยๆ
เล่นเปียโนกลางทุ่งกลางนาอะไรก็ว่ากันไปแต่ยังไม่เคยเห็นปันปันเต้นเหมือนกัน
ไม่แต่ว่าเขาเนี่ยอย่างที่บอกเขามีทักษะแล้วเขาเป็นอะไรนะนักยิมนาสติกใช่ไหม
จิมนาสติกทีมชาติเลย
แล้วเขาก็บอกว่าเราก็จะได้เห็นการเต้นหลายแบบนะคะ จากที่น้องปันปันพูดเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว คือจะมีแบบการแจ๊สมีบัลเล่ต์มีอะไรรวมกันผสมผสานอยู่ในนั้น
อ่ะก็รอดูแล้วกัน
น่าจะลงตัวที่เป็นการลงตัวที่ดี
ใช่แล้วนะครับ